ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้าร่วมในพิธีเปิดนิทรรศการ และรับมอบผลงานศิลปะจากเด็กพิการ โครงการสุขศิลป์แบบองค์รวม จำนวน 35 ผลงาน เพื่อการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนศิลปะเด็กพิการ ภาคเหนือ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ธีระ จูน้อยสุวรรณ คณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เจ็ดยอด และรองศาสตราจารย์ ลิปิกร มาแก้ว หัวหน้าโครงการ และอาจารย์คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ให้การต้อนรับเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ณ หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม ราชมงคลล้านนา คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เจ็ดยอด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่